เข้าไปยื้อ
โอ้
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเอา อยู่ปลูกมาตั้งหัวได้
อืม
โอ้ยำ
อันนี้อันนี้ก็ถึงกันนะแบบ
แมน
อืม
โอ้
น้ำยาวสิมันก็ซับเมนละ ไอ้ตอนใส่ที่โอ้
อืม
จักโลสองร้อยพอดีปะไร
ต้องว่า
มันพอข้ามันกดผมเลยหาส่วนที่หาเงี้ยส่วนที่ไปหาหมองใส่อีก
แต่ว่า นูเสร็จนูแพงเนาะ
อืม
นูจากร้อยห้าสิบพอดีผมว่า
<laughs>
นี่ของแท้แล้ว
นี่นี่นี่
โอ้นี่ครับทีเด็ดครับตัวนี้
โอ้ฟังเสียง้โอ้สอง
โอ สองตัว โอ
เอ้ยพวก้เราคู่กันท่าน
ปาด
เจ้าไปเอาคู่เลยเหรอ
<laughs>
นี่ก็ของแท้นี่ละ
โอ้
คำแพงน้ำส่วนบรรทัดน้องเนี่ย
มือมือ โอ
กูล่ะโอ้
้
เจอตัวไหม
มีบ้างเพื่อนอีกโอ้ทรูนั่น
ตังมาเอาเร็ว
โอ้
นี่ก็คักนี่ละ
เอ
โอ้โหครับ
อว่างเบื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเลยว่าโอ้มาถ่ายอยู่จ้ะ
อยากรู้เหยื่ออะไรนี่ต้อง คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สุดยอดครับปลาไหล
ถ่ายสดๆจากสถานที่จริงเลย
มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ไม่เหลือครับ
เฮ้ย
มีลูกมัน
เอาตัง
อืม
วิทย์เมาเลย
นี่ก็ของแท้
โอ้อึกเสร็จ
มันเป็นสี่ห้าโลด้วยนะฮะ
มือละหกลงมาอยู่แล้วทันปะไต
กูล่ะ ฟองตัวนะเบิ่ม
ถึงบักเบื้อนยังเดี๋ยวเลยโอ้ของแท้เลยว่ะ
บังเงาได้ผลด้วยเนาะ ของผู้ใดบ้างนึงอยู่ข้างข้างโคกอยู่หมองไฟนะ
โอ้ยติดหรือร้อนอืมโทษหนึ่งเจ้าธรรมทานเพิ่นโอ้
เห็นบ่ โอ
ดูหางดูหางดูหาง
้เพีย
ดูแค่หางนะ
เหนียวแต่
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้ก็แปดขีดแล้วเลย
ครับนี่คือที่ที่ถูกนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเหลือสามบ้างครับนุ่น
เดี๋ยว
นี่ก็ของแท้
แกใส่วันละ
เอาของแท้ของแท้
สี่สิบห้าสิบบ้างครับ
เป็นบัง
บางเบื่อ
หูนี่น้อยเลยขอสอน
อืม เข้าไปได้ไงครับโอ้ โบยบอยู่ดอกห่าไอ้หน่อย
บัว อยู่เหลือผมป่ะ
บอยู่ดอกห่าหรือวะ
เออ
นี่ก็ของแท้นี่ละ
เอ้ย เอาเอาสร้างกำลังรวมด้วยไม่ต้องเอาตายเอาแล้วออกอ่ะ เอ
โอ้โห
อเดี๋ยวจะมี
สุดยอดครับ
เฮ้ยลองมันกัดจู
เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้พ่อ
ถ่ายรูปไหมพ่อ พ่อจะไปทำอะไรจะไปผักไง
โอ้โหของอันนี้ของมันนี่แต่นะเบิ้ม
อืม
วันเดียวครับวันเดียวโอ้โห
โอ้ มาตามก็เจ็ดเจ็ดโลแปดโลได้อยู่ผมว่า
น่าเกลียด ถ่ายให้พ่อเหรอ้
โอ ครับ มาตามกันเจ็ดแปดโล
ผมว่าร้านการเยอะ
ประมาณ
ฟ้า
ฟังเบิ่งก็ดีด้วย
นี่ครับ
สร้างสร้างสร้างเอาสร้างสกอร์รวม
เราจะชั่งให้ดูนะครับนี่ นี่คืออันนี้คือไม่ถูกครับ อันนี้คือถูกครับ
วันนี้วันเดียว
กิโล เจ็ดโลอีเลีย
เจ็ดกิโล เจ็ดกิโลสี่
โอ้ยปอบกาถือครับว่า
เจ็ดกิโลสี่ขีด
เจ็ดโลสี่
กาถึงวัดเอียนน่ะ
โอ้ เจ็ดโล
เอียนมาพอเห็น
เจ็ดโลคูณเท่าไหร่นะฮะ
คูณร้อยเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
อันนั้นมาถึกอ่ะ
เจ็ดโลคูณร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อย
อยู่ได้เหรอ
แปดร้อย เก้าร้อยโอ้พันกว่าครับเล่าละพันกว่าครับ เท่าไหร่นะครับเนี่ย โอ้
อยู่ในงานโรงงานตัวไหนวะ
เพิ่นซื้อหัวได้เป็นตัวแล้วครับเนี่ยขายไส้บังนะครับ เอาละผมขอบคุณครับ
มีลาออก ลาออกจากงานมาหาใส่บ้างบอสนะ
เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวๆกระไทยเบิ่งอีกครับผมอยากรู้ว่าเงี้ยสูตรใดกะ ทักมาถามได้ครับ